สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านครับ พบกันเช่นเคยนะครับกับอินทผลัม in Thailand นะครับ วันนี้ผมก็จะมาอัปเดตระดับน้ำที่ท่าน้ำวัดหลวงเช่นเคยนะครับ วันนี้น่าจะลงเยอะกว่าทุกวันอยู่นะครับ ดูระดับน้ำจาก บันไดที่สามนะครับท่านผู้ชม ก็ถือว่าสถานการณ์ เริ่มดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ ครับระดับน้ำสูงสุดนะครับ ขึ้นมาอยู่ตรงจุดนี้นะครับ แล้วก็ลดลงไปเรื่อยๆนะครับ นะครับ ลงไปอยู่ ระดับโน้นเลยนะครับท่านผู้ชม สองสามวันมานี้นะครับ ก็ระดับน้ำก็ลดลงเยอะนะครับ ตรงม้าหินอ่อนนะครับแต่ก่อนนี้ไม่เห็นนะครับ ตรง ที่นั่งม้าหินอ่อนนะครับ มาวันนี้ก็เห็นแล้วนะครับ ถือว่าลดลง เยอะพอสมควรครับ วันนี้นะครับก็จะมาอัปเดตวัดระดับน้ำกัน ที่บันไดขั้นที่สามเหมือนเดิม เหมือนเมื่อวานนี้นะครับชม เมื่อวานนี้นะครับผมวัด ที่บันไดขั้นที่สามนะครับ ระดับน้ำอยู่ที่สิบเอ็ด เซนติเมตรนะครับ นี้ลองวัดดูนะครับว่าระดับน้ำวันนี้จะ กี่เซนนะครับ วันนี้ผมวัดได้ สี่เซนติเมตรนะครับท่านผู้ชม สี่เซนติเมตรนะครับ เมื่อวานนี้วัดได้สิบเอ็ดเซนติเมตร ก็ลดลงจากเมื่อวานนี้ เจ็ดเซนติเมตรนะครับ ก็ถือว่า สถานการณ์น้ำ เริ่มดีขึ้นเรื่อยๆนะครับท่านผู้ชม วันนี้นะครับระดับน้ำได้ลดลง เยอะที่สุดนะครับ กว่าทุกวันที่ ระดับน้ำได้ลดลงนะครับ คือ ลดลงเจ็ดเซนติเมตรนะครับท่านผู้ชม ก็ถือว่า ดีขึ้น เรื่อยๆนะครับ ผมคาดว่าตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะครับ ระดับน้ำ น่าจะลดลงเรื่อยๆนะครับท่านผู้ชม ก็ทำให้สถานการณ์น้ำท่วมในจังหวัดอุบลราชธานี เริ่มดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ น่าจะเป็น กลางเดือนหน้านะครับคือกลางเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสิบห้า น่าจะ เข้าสู่ ปกตินะครับ ก็วันพรุ่งนี้นะครับผมก็จะมาอัปเดตระดับน้ำนะครับกันอีก ครั้งหนึ่งนะครับท่านผู้ชมท่านผู้ชมก็อย่าลืมกดติดตามนะครับเพื่อที่จะไม่พลาด คลิปใหม่ๆนะครับท่านผู้ชม ถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์แชร์ด้วยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับพบกันใหม่ใน คลิปหน้าครับสวัสดีครับ